Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับกลับครับวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวสุดพิเศษของรถไฟที่หลายคนกำลังจับตามองในปี 2026 นั่นก็คือ Chumphon Bangkok Rapid 2026 ขบวนรถด่วนพิเศษที่พัฒนาใหม่ให้ทันสมัยกว่าเดิม เดินทางเร็วขึ้นนั่งสบายขึ้น และมาพร้อมดีไซน์ที่ออกแบบใหม่ทั้งภายนอก ภายในรวมถึงระบบสมรรถนะที่ถูกอัปเกรดเพื่อให้ตอบโจทย์การเดินทางของคนไทยมากที่สุด บอกเลยว่าขบวนนี้คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่กับความสะดวกสบายที่ลงตัวอย่างแท้จริง เริ่มจากภาพภายนอกของ Chumphon Bangkok Rapid 2026 กันก่อนเลยครับ การออกแบบตัวรถรุ่นใหม่นี้ใช้โทนสีเงินเมทัลลิกตัดกับเส้นไฮไลท์สีฟ้านีออนทำให้ขบวนดูทันสมัยเหมือนรถไฟฟ้าในเมืองใหญ่ ตัวรถเป็นรูปทรงลู่ลมแบบใหม่ช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้วิ่งได้เร็วขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้น หน้ารถรูปแบบสปอร์ตพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์บางเฉียบดูล้ำเหมือนรถไฟความเร็วสูงรองรับระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติที่ปรับตามสภาพอากาศทำให้ขบวนนี้ดูโดดเด่นมากเมื่อวิ่งในตอนกลางคืน กระจกด้านข้างมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมถึง 20%ทำให้ผู้โดยสารมองเห็นวิวได้กว้างสุดสายตา และยังใช้กระจกนิรภัยเคลือบพิเศษช่วยลดความร้อนจากภายนอกอีกด้วย ล้อและระบบกันสะเทือนรุ่นใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การเดินทางลื่นไหลขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อก้าวเข้าสู่ด้านในของขบวนรุ่น 2026 นี้ต้องบอกเลยว่ามีการปรับโฉมครั้งใหญ่ ห้องโดยสารสว่างกว่าเดิมใช้ไฟ LED แบบ soft ไว้ให้ความรู้สึกอบอุ่นทันทีที่เข้าไป วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในเป็นโทนสีเทาพรีเมียมตัดกับลายไม้สีอ่อน ให้บรรยากาศเหมือนคาเฟ่โมเดิร์นมากกว่ารถไฟทั่วไป ที่นั่งถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดบุด้วยหนังสังเคราะห์เกรดสูงนั่งสบายขึ้นรองรับสรีระช่วยลดอาการเมื่อยล้าระหว่างเดินทางไกล เบาะเอนหลังได้หลายระดับพร้อมที่วางแขนแบบใหม่ที่แข็งแรงและกว้างขึ้น เพิ่มพื้นที่ส่วนตัวให้ผู้โดยสารแต่ละคน ด้านล่างของเบาะมีที่ชาร์จ USB-C และปลั๊กไฟมาตรฐานสำหรับแล็ปท็อปทำให้ตอบโจทย์คนที่ต้องเดินทางพร้อมทำงาน หรือใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ตลอดทาง ทุกที่นั่งยังมีโต๊ะพับที่มั่นคงขึ้น สามารถวางอาหารเครื่องดื่มหรือแล็ปท็อปได้อย่างสบายในตู้ผู้โดยสารยังติดตั้งจอข้อมูลดิจิทัลตลอดแนว สามารถแสดงความเร็วปัจจุบันสถานีถัดไปสภาพอากาศรวมถึงข้อมูลสำคัญอื่นๆ แบบเรียลไทม์ ตู้โดยสารชั้น 2 ของขบวนนี้มีพื้นที่วางกระเป๋าขนาดใหญ่ด้านบนและด้านท้ายตู้ทำให้ผู้โดยสารสามารถจัดเก็บสัมภาระได้อย่างเป็นระเบียบ ห้องน้ำภายในขบวนได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้สะอาด ทันสมัยใช้ระบบกดด้วยเซ็นเซอร์ลดการสัมผัส มีกลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนและยังเพิ่มพื้นที่ให้กว้างขึ้นกว่าเดิม ส่วนตู้บริการอาหารมีระบบตู้กดอัตโนมัติแบบใหม่ที่รองรับทั้งกาแฟ น้ำเย็นและของว่างหลากหลายประเภทพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำคอยให้บริการผู้โดยสารอย่างใกล้ชิด สำหรับสมรรถนะของชุมพล Bangkok Rapid 2026 ขบวนนี้ใช้หัวรถจักรรุ่นใหม่ที่มีกำลังแรงขึ้นกว่าเดิม 18% ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 140 กิโลเมตร ชั่วโมง และรักษาความเร็วคงที่ได้ดีขึ้นแม้ในช่วงทางโค้ง ระบบเบรกได้รับการพัฒนาใหม่เป็นระบบเบรกอัจฉริยะที่ตอบสนองรวดเร็ว ลดระยะเบรกลงและช่วยเพิ่มความปลอดภัยระบบกันสะเทือนแบบลมรุ่นล่าสุดช่วยให้ขบวนวิ่งนิ่มจนแทบไม่รู้สึกถึงแรงสะเทือนระหว่างราง เครื่องยนต์ยังประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ตารางเวลาเดินรถแม่นยำขึ้น ผู้โดยสารถึงที่หมายเร็วขึ้น และมีความเสถียรมากขึ้นตลอดเส้นทางชุมพรกรุงเทพมหานคร อีกจุดเด่นของขบวนนี้คือระบบความปลอดภัยระดับสูง ติดตั้งเซ็นเซอร์ตลอดคันรถเพื่อตรวจจับสภาพราง อุณหภูมิระบบลมยางและความผิดปกติอื่นๆ แบบเรียลไทม์มีระบบควบคุมอัตโนมัติช่วยรักษาระยะห่างจากขบวนอื่น ลดความเสี่ยงในการชนแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ช่วยให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าการเดินทางครั้งนี้ปลอดภัยตลอดเส้นทาง ด้านราคาและค่าบริการของชุมพล Bangkok Rapid 2026 ทางการรถไฟตั้งราคาให้เหมาะสมกับผู้ใช้จริง โดยตั๋วชั้น 2 เริ่มต้นประมาณ 480-650 บาทแล้วแต่ช่วงเวลาและประเภทที่นั่ง ส่วนที่นั่งแบบพรีเมียมที่สามารถเอนได้มากขึ้นและมีพื้นที่ส่วนตัวยิ่งขึ้น ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 780-950 บาท โดยรวมถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ได้รับ หากเทียบกับขบวนเก่ารุ่นใหม่นี้สบายขึ้นล้ำขึ้นและตอบโจทย์ทั้งนักเดินทางทั่วไป นักท่องเที่ยวรวมถึงผู้ที่ต้องเดินทางทำงานในเส้นทางยาวอย่างแท้จริง สรุปภาพรวมของชุมพล Bangkok Rapid 2026 ก็คือ นี่คือรถไฟรุ่นใหม่ที่ยกระดับประสบการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ความเร็วความนุ่มนวลการออกแบบภายในภายนอกการให้บริการและความคุ้มค่าของราคาตั๋วเป็นขบวนที่ออกแบบมาอย่างดีให้ความรู้สึกเหมือนเดินทางด้วยรถไฟระดับพรีเมียมแต่จ่ายในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ หากคุณเป็นคนที่เดินทางระหว่างชุมพรและกรุงเทพมหานคร บ่อยๆ บอกเลยว่าห้ามพลาดการลองใช้ขบวนนี้ เพราะมันคือการอัปเกรดการเดินทางครั้งใหญ่ที่คุณจะรู้สึกได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวขึ้นรถ Auto Verse Pro ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ